ครับ
เช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้ ส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไป ดูประตูสู่ เอ อี ซี อีกด้านหนึ่งของประเทศไทย
อืม
ที่ภาคอีสานที่นี่ครับ จังหวัดนครพนมครับนี่ เมืองพระธาตุที่มีอาณาบริเวณเขตแม่น้ำโขงกลางกั้นนี่นะครับ ระหว่างไทยกับลาว ฝั่งลาวเนี่ยแขวงคำม่วน อยู่แขวงนี้มีความสุขยิ้มทั้งวันครับเพราะม่วนแท้ม่วนแท้นะครับ
คำม่วน
เออ
คำม่วนครับ ดูครับ ใครว่าน้ำโขงแล้งตอนนี้ที่จริงก็แล้งนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงที่เมืองนครพนม แม่น้ำโขงช่วงนี้มันลึกหน่อยครับ
อ๋
นี่ฮะ
อ๋อ น้ำเยอะ
อ
ก็เลยเห็นน้ำเยอะ
อันนี้ล่าสุดเลยเหรอ
ล่าสุดเนี่ยนี่ไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยเมื่อวันศุกร์นี่เองครับ
อ๋อเหรอ
ซึ่งถ้าไม่แล้งจริงจะเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ครับ คือแต่ว่าเลยไปหน่อยเนี่ยแห้งเลยครับ
เหรอ
บางบางจุดเนี่ยเดินข้ามเกือบได้เลยครับ
โหจังหวัดอื่นอิจฉาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเห็นไหมฮะนี่คือมนต์เสน่ห์ประเทศไทยนะครับ ก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม คุณสมชายวิทย์ดำรงนะครับ ท่านก็กรุณามาต้อนรับคณะของเรา ซึ่งไปนาม Friendly Design Trip นะครับนี่ฮะการเดินทางที่ ออกแบบมาให้เป็นมิตรกับคนทั้งมวลเข้าถึงได้ทุกสถานที่
ครับ
บินไปกับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับนี่แหละครับ ผู้ว่าสมชายก็พาเที่ยวชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงก่อนจุดแรก เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ จังหวัดนครพนมอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้
อืม
เขียนได้ว่าการปรับภูมิทัศน์ของนครพนมยุคใหม่เนี่ยดูแล้วสวยงามก้าวหน้าทันสมัย เส้นทางเดินแล้วก็วิ่งออกกำลังกายรวมถึงปัดจังปั่นจักรยานนะครับ อยู่ที่เดียวกันครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ ผมก็
ตรงนี้ตรงนี้ป่ะตรงนี้ใช่ไหม
นี่ตรงไหนนี่แหละครับนี่ฮะอยู่ตรงหอนาฬิกาซึ่งเป็น
อ๋อ
อืม
ศูนย์กลางของเมืองนครพนมไงฮะ
เลียบแม่น้ำโขงเลยเหรอ
เรียบแม่น้ำโขงอ่ะ
กี่กิโล
ตรงนี้ประมาณสักสามกิโลเขาก็ให้ทำฮะคุณนะครับเพราะมันยาวมากเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ที่เสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักผมก็จะว่าสักสามกิโล
ยังมีอีกใช่ไหมฮะ
มีอีกครับเขาต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตรงนี้ก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว
ครับ
ข้ามไปฝั่งลาวได้เลยครับ
ครับ
นี่นะครับและนี่ฮะเส้นทางจักรยานซึ่งรวมถึงรถเข็นวีลแชร์ด้วยนะครับ ท่านผู้ว่าสมชายบอกกับพวกเราว่าตอนนี้กำลังปรับปรุงเส้นทางให้ยาวไกลไปถึงองค์พระธาตุพนมครับ
อ๋อ
อืม
ระยะทางนะครับ เจ็ดสิบกิโลเมตรครับ
โอ้ทางดีมากเลยดูนะ
ผมบอกใครปั่นไหวไหมครับเนี่ยผู้ว่าครับ
โอ
เจ็ดสิ้ บกิโลคุณผู้ชมครับ
ยาวเจ็ดสิบกิโลเหรอ
สนใจไปปั่นใช่ทางจักรยานครับ
นี่ท้าชิงเอ่อ bike lane ทั่วประเทศได้เลยนะฮะ
ท้าชิงเลยฮะ
แต่มันมันมันจะตรงตลอดไหมหรือว่า
ดูสิฮะ
ก็มีบ้างมีบางช่วงก็
มัน
มันคงมีโค้งบ้างอ่ะ
ใช่มีโค้งบ้างมีโค้งบ้างแต่ว่าประเด็นคือว่าเป็นเลนเฉพาะของจักรยาน
เออ เออเออ
เออโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ผมถามผู้ว่าว่าเอ๊ะแล้วแล้วมีต้องวิ่งไปกับรถใหญ่ไหมผู้ว่าบอกมีบางช่วงเพราะมันไกลไงฮะ บางช่วงก็ต้องไปไปไปใช้อยู่ริมถนนใหญ่
เออ โอ้โห ดูสิฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดปกติจะจะจะเลี่ยงอย่างนี้เลยฮะเป็นเฉพาะเลนก็เลยครับ
เออโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
ขับแล้วปลอดภัย สนุกสนานแล้วก็สุขภาพดีโอ้นี่ครับเห็นไหมครับ
ชมเชยเลยอ่ะ
เออ
ประเทศไทยยุคใหม่หลายจังหวัดตอนนี้เติบโตก้าวหน้าพัฒนาไกล สะดวกทันสมัยปลอดภัยนะครับทั้งเลนจักรยานและก็เรื่องของรถเข็นวีลแชร์พ่อแก่แม่เฒ่าเด็กเล็กผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการเนี่ยเข้าถึงได้เกือบหมดแล้วนะครับ
อืม
ตรงจุดนี้มาสู้เห็นไหมนี่ฮะ นี่นี่อารยสถาปัตย์ทางลาด
นี่เยี่ยม
จัดเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับ ดีมากเลย
ดูเผินๆนึกว่าอยู่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับ
นี่ไม่ลาดชันเลยนะ
ไม่ลาดชันนี่นี่นี่เลยฮะนี่ทางลาดแท้ๆเลยไม่ใช่ทางชันนะครับ
ใช่
บางที่เรียกผิดครับ
อืม
อืม
ทางชันไปเรียกทางลาด
โอ้ นี่โอเคมาก
อันนี้ทางลาดจริงๆ
เออ
เพราะว่าที่นี่
อย่างนี้ขึ้นขึ้นเองลงเองได้เลยใช่ไหม
ขึ้นเองลงเองครับ
ไม่หรอก เพราะ คือที่นี่มีพื้นที่ไง
มันมีพื้นที่ด้วยแต่พี่หนกเรื่องนี้มันอยู่ที่การออกแบบนะการดีไซน์
มีพื้นที่ อา ๆ ใช่
ช่างเนี่ยสำคัญมากตั้งแต่ท่านพ่อเมืองคือท่านผู้ว่าสมชายท่านเข้าใจดีไงฮะและที่สำคัญเมืองนี้เนี่ยกำลังจะได้รับการโปรโมท kick off ให้เป็นเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์แห่งแรกในภาคอีสานนะครับ
อืม
โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วกำลังจะไปเตรียมการ kick off เมืองอารยสถาปัตย์ที่นี่เร็วๆนี้ครับ
เออ
ดูฮะ ความพร้อมเพรียงการเตรียมความพร้อมเนี่ยตอนนี้ถือว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ขาดอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยเช่นทำป้ายทำสัญลักษณ์หรือแม้แต่แอปพลิเคชันเว็บไซต์จังหวัดเนี่ยจากนี้ไปก็มีรูปวีลแชร์แปะเอาไว้ให้ต่างชาติเขารู้ว่าอ้อที่นี่
อืม
Friendly Design City ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้ทุกวัยเลยครับ
อืม
อืมอืมอืม
นี่ครับอ่ะไปฟังไปฟังเสียงท่านผู้ว่าหน่อยนะครับ
ครับ เชิญครับ
เราส่งเสริมในทุกทุกกลุ่มทุกคนนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้ของเราถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ผู้สูงอายุนี่เดินทางเข้ามาในนครพนมนี่ เยอะมากนะฮะ สมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยก็เพิ่งมาจัดกิจกรรมไปเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมา โดยมีผู้สูงอายุจากทั่วประเทศเนี่ยมาร่วมกิจการนะฮะ เพราะว่าเราถือว่าเป็นเมืองที่มีอากาศดีนะฮะ แล้วก็สงบสุขแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เราก็ส่งเสริมให้มีการสร้างนะฮะสิ่งทางขึ้นทางลงต่างๆเนี่ยให้ให้เพิ่มเติมมากขึ้น ในส่วนสถานที่ราชการนะครับก็แน่นอนครับศาลากลางของเราเราก็ได้จัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะหลายหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่ท่องเที่ยวก็จะมีสองส่วนหนึ่งคือท่องเที่ยวแห่งใหม่เนี่ยก็มีเราได้จัดทำอยู่แล้ว ส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเก่าก็ต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมให้เข้ากับสภาพพื้นที่ของเขานะครับ อันนี้ก็จะมีการดำเนินการส่งเสริมกันอยู่ต่อเนื่องครับ
นครพนมเมืองแห่งความสุขเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้
เสียงอ๋อยดังสุดเลยอะ
หมดเสียงพอดีครับผมติดไมค์ครับขอเข้าไปด้วย
อ๋อ
เสียงอ๋อยดังสุดเลยอะ
อ๋อเออเออเพราะเพราะติดไมค์
ติดไมค์ลืมไปลืมไป
เออ
ก็นี่แหละครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมทุกภาคส่วนนะครับนำโดยท่านผู้ว่าสมชายวิทย์ดำรงนะครับ ที่ช่วยกันเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงามดูแล้วก็เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตา
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยใส่ความสะดวกเข้าไป ให้คนทุกวัยเข้าถึงได้
อืม
อันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ
ครับ
ก็จะมีทางลาดมีห้องน้ำมีที่จอดรถเป็นมาตรฐาน
ครับ
จากที่เมืองนครพนมนะครับ เราก็เดินทางไป เจ็ดสิบ กิโลอย่างที่ผู้ว่าบอกนะครับ แต่ไม่ได้ปั่นจักรยานครับขึ้นรถไฟครับ ไปที่องค์พระธาตุพนมครับ
นี่ฮะ
ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยมานับพันพันปี
ครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีการพัฒนาปรับปรุงใหม่ ให้ก้าวหน้าทันสมัยยิ่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
Friendly Design อารยสถาปัตย์วันนี้เวลาไม่พอแล้วครับ
เดี๋ยวมามาคุยต่อ
เอาไว้พรุ่งนี้ครับ
นะฮะ
นี่ครับ ก็ท่านเจ้าวาดพระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีท่านสั่งลุยแล้วครับพรุ่งนี้มามาชมกันนะครับ
ครับ ได้ครับเช้านี้ลาไปก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวติดตามรายการพิเศษนะฮะเรื่องของออสการ์ประจำปีนี้
ครับ
ครับ
ซึ่งทยอยประกาศมามากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ